บิ๊กต่อนะครับ อย่างที่บอกเขาไม่ใช่ผบ.ตร.ธรรมดานะครับ พี่ชายเขาเป็นใครนะ ท่านกล้ากันหรือเปล่านะจะปัดกวาดบ้านเนี่ยไม่ใช่ปัดแค่คนหนึ่งนะแต่ยังเหลืออีกคนหนึ่งไว้ บิ๊กเต่าด้วย รักษาการผบ.ตร.ด้วย นะครับ ว่าวันนี้กล้าไหม กล้าที่จะดำเนินคดีกับ คนที่ไม่มีใครกล้าแตะ นะวันนี้ผมสละชีพแล้วนะ อนาคตผมอาจจะถูกยิงตายก็ได้ ตอนนี้ประชาชนเราต้องตื่นตัวกันแล้วครับนะเป็นโอกาสอันดีเนี่ยผมเนี่ยยอมนะครับเรียกว่ายอมตายเลยดีกว่านะออกมาเล่นกับผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผมเชื่อว่าคนไทยมันมีกี่คนที่บ้าเหมือนผมที่กล้ามาเล่นขนาดนี้ วันนี้ผมมาเป็นนักสืบนะ มาสืบจับผิดนะครับนะการสืบคดีเนี่ยเรื่องฟอกเงินเนี่ยหาเส้นเงินเนี่ยมันทำกันยังไง นะ ไม่ต้องไปรอ 3-4 เดือนนะครับแนวทางการสืบสวนนะครับนะนักสืบก็ต้องรู้ขอ statement มาก่อนโดยที่เอามาใช้ในการสืบสวนเนี่ยเขาใช้เวลาไม่เกิน7 วันเขาขอได้แล้วนะแต่คดีของผมเนี่ยที่ร้องผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุขวิมลเนี่ยนะครับทำไมถึงไม่มีการดำเนินการอะไรนะครับพนักงานสอบสวนที่ตอนเก่งเรื่องคดีบิ๊กโจ๊กมากมายนะครับพอมาคดีนี้ นะครับทำไม่เป็นเลยนะต้องให้ผมซึ่งเป็นทนายความเนี่ยนะมาสอนอีกว่าต้องทำยังไงนะครับข้อมูลก็ให้ไปแล้วนะ อินซีนะครับเหยื่อก็ไปให้ถึงที่แล้วนะแต่ตอนนี้ยังไม่รู้ดำเนินการถึงไหนอะไรยังไงเลยนะครับก็ถึงบอกไงครับว่าการดำเนินการเรื่องเนี้ย นะมัน2มาตรฐานตอนนี้ประชาชนเราต้องตื่นตัวกันแล้วครับนะเป็นโอกาสอันดีเนี่ยผมเนี่ยยอมนะครับเรียกว่ายอมตายเลยดีกว่านะออกมาเล่นกับผบ.ตร.ต่อศักดิ์สุขวิมลนะครับผมเชื่อว่าคนไทยมันมีกี่คนที่บ้าเหมือนผมที่กล้ามาเล่นขนาดนี้นะครับเพราะว่าผมเนี่ย ต้องการที่จะพิสูจน์ตัวเองนะครับว่ารอบนี้นะผมมาเนี่ยผมทำจริงบิ๊กต่อนะครับอย่างที่บอกเขาไม่ใช่ผบ.ตร.ธรรมดานะครับพี่ชายเขาเป็นใคร นะ ท่านกล้ากันหรือเปล่านะจะปัดกวาดบ้านเนี่ยไม่ใช่ปัดแค่คนหนึ่งนะแต่ยังเหลืออีกคนหนึ่งไว้วันนี้เรารู้เลยใช่ไหมว่าบิ๊กเต่าเนี่ยเป็นคนยังไง นะครับเอาที่มาให้สัมภาษณ์สื่อเอาย้อนกลับไปเรื่องพี่โจ๊กโอ้โหขึงขังเดี๋ยวสืบอย่างงู้นเดี๋ยวสืบอย่างนี้นะพยานหลักฐานอย่างนี้มัดแน่นโอ้แต่พอดีคดีนายตัวเองนะโอ้โหไม่กล้านะเงียบนะครับไม่เหมือนกับที่ให้คำมั่นสัญญาผมไว้เลย นะครับไม่มีการเรียกไปขอข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะไปแล้วก็ข้อมูลก็ยังเท่าเดิมไม่มีการทำอะไรขอ statement อยู่นั่นแหละนะครับนะฝ่ายสืบเขาขอได้ภายใน 7-10 วันไม่ต้องมาโกหกกันแล้วครับนะใช้เวลาเป็นเดือนๆกะให้เรื่องนี้ลืมมาผมไม่ลืมหรอกยังไงผมก็ต้องตามไปถึงที่สุดแหละ การดำเนินการเรื่องส่วยเนี่ยของทั้ง2บิ๊ก นะครับไม่แตกต่างกัน นะ เพราะว่ามีเส้นเงินมีอะไรคล้ายกันแต่การดำเนินการในเรื่องของคดีเนี่ย แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดนะครับของบิ๊กต่อเนี่ย แทบจะ ทำงานกันไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็ไม่อยากทำงานแต่ของบิ๊กโจ๊กเนี่ยทำสำเร็จจนเขาเอาเขาออกจากราชการไปแล้วนะครับผมไม่อยากจะพูดว่าเป็นการเร่งรีบหรือเปล่านะครับแต่ทุกคนก็เห็นอยู่ว่ารีบเอาออกจากราชการรับลูกกันนะครับก่อนที่จะ เรื่องจะไปปปช.เพราะเขารู้อยู่ว่าถ้าไปปปช.อาจจะไม่ได้คืนสำนวนมาแล้วอาจจะดำเนินการเอาพี่โจ๊กออกจากราชการไม่ได้ นะครับแล้วก็ ฝากถึงบิ๊กเต่า นะเห็นไหมเนี่ยดูผมเป็นตัวอย่าง ผมเปิดทั้งสองคนเลย ไม่เกรงใจพี่น้อง นะครับเพราะว่าผมอยากให้สังคมเนี่ยรับความเป็นธรรมนะครับให้สวยเนี่ยหมดไปนะถามท่านนะครับว่าท่านน่ะกล้าหรือเปล่านะบิ๊กเต่าด้วย รักษาการผบ.ตร.ด้วย นะครับว่าวันนี้กล้าไหม กล้าที่จะดำเนินคดีกับ คนที่ไม่มีใครกล้าแตะ นะวันนี้ผมสละชีพแล้วนะ อนาคตผมอาจจะถูกยิงตายก็ได้ นะครับแต่ว่าวันนี้ผมก็ถือว่าผมได้ทำเพื่อชาติเพื่อบ้านเมืองแล้วครั้งหนึ่ง นะครับมาแฉเรื่องนี้นะแล้วถ้าเกิดสวยมันหมดไปหรือมันน้อยลงไปได้เนี่ย ผมก็อาจจะได้ขึ้นสวรรค์ก็ได้ นะครับก็ฝากประชาชนทุกคนนะครับ ให้คอยติดตามคดีนี้ไปเรื่อยๆแล้วผมก็ติดตามเรื่องนี้ตลอดนะครับทุกครั้งที่ผมไปเนี่ย ผมไปนะครับผมเอาหลักฐานไปให้ตลอดผมไม่ได้ไปด้วยกระดาษแผ่นเดียวเหมือนกับคนอื่นนะครับ ผมจะหาหลักฐานอะไรไปเพิ่มผมก็จะไปมอบให้กับทางตำรวจที่บางครั้งต้องเรียกพี่ๆสื่อมวลชนไปด้วยเนี่ยให้เป็นสักขีพยานครับว่าผมยังตามเรื่องนี้อยู่ผมไม่ใช่ว่าไป รับเคลียร์กับเขานะครับหรือเกรงใจฝ่ายไหนนะผมบอกแต่แรกแล้วที่ผมออกมาทำเนี่ยผมออกมาทำเพื่อสังคมไม่ได้ออกมาทำเพื่อพี่โจ๊กนะครับวันนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นแล้วแหละ นะครับ FC ของพี่โจ๊กก็อย่ามาว่าอะไรผมนะครับเพราะว่าเรื่องนี้มันคือเรื่องจริงครับมันเป็นเรื่องจริงที่ เรื่องส่วยเนี่ยมันมีมานานแล้ว นะครับแล้วตำรวจระดับสูงเนี่ยเขาก็อิ่มหมีพี่มันกันมาน่าจะมากพอแล้วประชาชนก็เดือดร้อน นะครับ เราอย่าทำให้เรื่องส่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาแล้วนะครับเราควรที่จะต้อง เปลี่ยนไปครับให้เรื่องส่วยเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ารังเกียจนะครับใครรับส่วยต้องประจานมันนะครับอย่ามีที่ยืนในสังคม มันไม่มีระเบียบหรอกนะครับที่จะให้คนใดคนหนึ่งเนี่ยนะต้องถูกดำเนินคดีมากกว่าคนหนึ่งนะครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎหมายและก็ระเบียบเดียวกันนะครับคือที่ผ่านมาเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับตอนดำเนินคดีของบิ๊กโจ๊กเนี่ยแข็งขันกันมากนะครับไปค้นบ้านรองผบ.ตร.ไปทำอะไรต่างๆนะครับแต่ว่ากลับกันเนี่ยนะของบิ๊กต่อไม่มีอะไรเลยนะตำรวจแทนที่จะไปค้นนะครับไปหาหลักฐานไปดูโทรศัพท์ไปดูอะไรนะครับไม่มีใครทำอะไรเลยไม่มีใครไปค้นบ้านนะครับทรัพย์สินเนี่ยมีซ่อนไว้ตั้งกี่ที่แล้วนะผมยังไปตามหาเจอมาได้เลยนะครับล่าสุดไปเจอร้านกาแฟคอมมานโดมาอีกแล้ว นะครับนะแล้วก็อย่างที่บอกไปครับสนามยิงปืนไปใช้ชื่อใคร นะครับเดี๋ยวเรื่องต่างๆพวกนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมาเปิดเผยให้หมดแหละนะครับผมไม่วันนี้ผมว่าผมปลดล็อกแล้ว นะครับในเรื่องที่ใครจะมาหาว่าผมทำเพื่อใครอะไรยังไงนะครับเพราะว่าวันนี้ผมก็เอามาให้ทุกคนได้เห็นเส้นเงินแล้วนะครับแล้วก็มันก็ไม่ใช่ทางฝ่ายบิ๊กต่อคนเดียวนะครับมันก็เป็นทางฝั่งบิ๊กโจ๊กด้วย แล้วผมก็ให้คนทางบ้านนะครับประชาชนที่ติดตามเรื่องนี้ตัดสินเองนะครับยังจะคิดว่าผมเนี่ยออกมาทำเพื่อบิ๊กโจ๊กนะครับก็ แล้วแต่เลยครับนะแต่ว่าผมมาไปเดินตลาดตอนนี้นะครับมีแต่คนเชียร์ แฉมันไปทั้งคู่เลยนะครับ เปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นนะครับเป็นกำลังใจให้ผมนะผมไปเดินกับภรรยา2คนก็ไม่กลัวเหรอทนายตั้มนะมาเดินแค่2คนตอนคืนนะครับผมก็บอกไม่กลัวครับเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะครับแต่ครั้งหนึ่งเนี่ยขอทำประโยชน์เพื่อประเทศชาตินะครับให้เปลี่ยนแปลงมาดีกว่าตำรวจพยายามที่จะเช็คเส้นเงินผมว่าเกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กหรือเปล่านะครับผมบอกเลยว่าตอนนั้นถ้าเกิดว่าทางไอ้คิดนะโอนเงินให้ผม 5,000 บาทผมก็โดนแล้วนะครับเพราะว่าไงเล่นทนายตั้มนะครับ เป็นข่าวดังอีกแหละนะแล้วก็จะยิ่งกดตัวผมกดพี่โจ๊กลงไปนะครับแต่ว่าผมไม่กลัวครับนะเพราะว่าผมไม่เคยได้รับผลประโยชน์อะไรจากทางบิ๊กโจ๊กนะครับไม่เคยมีการโอนเงินให้ผมนะครับแล้วที่ผ่านมาเนี่ยนะพยายามที่จะหาเรื่องมาดำเนินคดีผม คนบอกว่าถ้าเกิดผมเนี่ย ผมเห็นบางคอมเมนต์นะตรวจสอบทนายตั้มด้วยนะรวยผิดปกติผมถามจริงๆเหอะถ้าเป็นพวกคุณเนี่ยนะ ทำอะไรที่ผิดกฎหมายนะพวกคุณกล้ามาเล่นตำรวจแบบนี้เหรอ นะป่านนี้คุณโดนแฉไปตั้งนานแล้วนะครับว่ามีเส้นเงินเกี่ยวข้องกับเว็บพนันเว็บ1เว็บ2เว็บ3ที่ผมออกมากล้าเล่นขนาดนี้นะเพราะผมมั่นใจครับว่าผมไม่เคยเกี่ยวข้องกับไอ้พวกเว็บพนันและไอ้เงินส่วยแล้วผมไม่เคยเกี่ยวข้อง นะครับฉะนั้นเนี่ยไอ้คอมเมนต์ปัญญาอ่อนอะไรพวกนี้ นะที่บอกว่ารวยผิดปกติผมก็ไปสรรพากรนะครับให้เขาตรวจสอบนะว่าเงินผมได้มาถูกหรือผิดยังไงนะไอตอนปี 6566นะครับผมทำสิทธา Law Firm นะครับเคสปรึกษาผมมั่นใจว่าผมมีคนปรึกษามากสุดในประเทศไทย